สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า กันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ คุณหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะ ผ้าบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็น แหนบนะคะ แหนบพระพรหมหลวงปู่ดู่นะคะ เอ่อ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นแหนบหลวงพ่อทวดนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็น พระครูวิสัยโสพลนะคะเลือกทีมนะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ สวยๆเลยนะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นี้หนูเอา เออ เมนบอก <laughs> อู้เล็บเล็บเล็บ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อทวดนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เป็นเหรียญ น้ำทะเลจืดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะสองสี่หกศูนย์นะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะคะเหรียญสวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านไหนนะ อยากได้สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเออเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสวยๆเลยนะ นี่นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับดูได้นะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะคะวัดนางสาวนะคะ เออ น่าจะถูกแล้วมั้งเนี่ย วัดนางสาวนะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณวัดพระเนียงแตกนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะเหรียญหล่อโบราณวัดพระเนียงแตกนะคะสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มวัดท้ายน้ำนะคะ คุณตาบอกแบบนี้นะ <laughs> อาจารย์ชุ่มวัดท้ายน้ำนะคะหลวงพ่อเงินนะคะ เออองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระกิ่งอาจารย์ฟันนะคะ พระกิ่งอาจารย์ฟันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้า นี่นะคะ มันก็มีกิ่งดังกิ้งๆนะคะคุณลูกค้า พระกริ่งอาจารย์ฟันนะคะสวยมากๆเลยนะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระชินราชเสมานะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท พระชินราชบายเสมานะคะสี่ร้อยบาทนะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะ พระสมเด็จนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระยอดขุนโพพระยอดขุนพลหลวงพ่อ หลวงพ่อหวาดวัดเพชรพลีนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะพระยอดขุนพลหลวงพ่อหวาดวัดเพชรบุรีนะคะเอ้ยวัดเพชรพีนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะ วัดเพชรพีนะคะเพชรพี ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สิบสามนี้จะเป็นพระโคงกุรำพูนนะคะพระโคงกุรำพูนอันนี้เอา สี สีดำนะคะเอออันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ พระโคงกุลำพูนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระว่านจำปาสักนะคะ พระว่านจำปาสักนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ท่านไหนเนาะ ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะพระว่านจำปาสักนะคะ สามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระหน้าปกนะคะกุเมืองไพรนะคะอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะพระหน้าปกกุเมืองไพรนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนี้เป็นเต่านะคะเต่าเนื้อสำริดรวมพ่อเงินนะคะพร้อมเรียมนะคะเต่าเนื้อสำริดรวมพ่อเงินพร้อมเรียมนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ สี่ร้อยบาทเด้อ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นคุทาราวดีเนื้อสำริดนะคะคุทาราวดีเนื้อสำริดนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะเป็นคุทาราวดีเนื้อสำริดนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ แปดนะคะ สิบแปดนี้จะเป็นแหวนนะคะคุณลูกค้าแหวนพี่รอดวัดบ้านทวนนะคะ เอ่ออันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ แหวนพี่รอดนะคะ วัดบ้านทวนนะสี่ร้อยบาทสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้จะเป็นเบี้ยแก้วัดกลางบางแก้วนะคะคุณลูกค้า อ่ามันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท เบี้ยแก้วัดกลางบางแก้วนะคะสนใจก็โทรมาปิดได้นะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเนาะ รายการที่ยี่สิบนี้จะเป็นบาทน้ำมนต์นะคะ คุณลูกค้า มันดูให้ดูทีละชิ้นเนาะ <laughs> ไม่งั้นมันเต็มกล้องนะคะคุณลูกค้า อืม นี่นะคะ อันนี้ตัวหนา เห็นกันไหมคะ เลอะเลย ถ้าหนูจะให้คุณลูกค้าดูยังไงล่ะเนาะ บาทน้ำมนต์นี้นะ หนูเอาเก้าร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้านี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สวยจริงๆนะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นกันชัดไหม เออ เออ แต่อีนะคะจะเห็นดีเนาะ นี่นะคะ บาทน้ำมูลนะคะ หนูเอาเก้าร้อยบาทนะ มันเต็มสุดมันก็ยังมีนะคะ คุณลูกค้า โอ้ย <laughs> นี่นะ สวยสวยนะคะ คุณลูกค้าเก้าร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ เดี๋ยวหนูเอาวางก่อนมันนักนะ เห็นตัวเองนักเหมือนกันเด้อเด้อคุณลูกค้า สุดท้ายนี้นะ ของ อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า นี้นะคะนอนเนตี้พระขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ